ยังต่อต้านการมีอยู่ของจิตวิญญาณจะทำยังไงดีนะคะ ก่อนอื่นเนาะต้องเข้าใจ กระบวนการการทำงานของจิตสำนึกก่อนนะคะ ซึ่งโบวี่เองได้ เรียกว่าพูดถึงการทำงานของจิตสำนึกเกือบทุกไลฟ์เลยนะคะ แล้วก็มีไลฟ์ที่เป็นไลฟ์ เจาะจงเฉพาะ รายละเอียดของจิตสำนึกไว้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น หากใครที่ยังมีความรู้สึกว่าเฮ้ยจิตวิญญาณมันมีอยู่จริงหรือเปล่า ตัวตนภายในที่สูงส่งในตัวเราแท้ที่จริงมันมีอยู่จริงๆใช่ไหม หรือที่เขาเรียกว่ามหาปัญญาการดาวน์โหลดข้อมูลจากจักรวาลมันมีอยู่จริงหรือเปล่านะคะ ย้อนกลับไปที่กระบวนการการทำงานของจิตสำนึกของเราก่อนเนาะว่า จิตสำนึกของเราเนี่ยมีการรับรู้ผ่านหูตาจมูกปาก แล้วก็การสัมผัสนะคะ ซึ่ง ทุกๆช่องทางที่เรารับรู้จะถูกเก็บไว้ที่สมองเมื่อไหร่ก็ตามที่เราได้ยินข้อมูลที่เราไม่เคยรับรู้หรือเราต้องเดินทางไปในเส้นทางที่เราไม่เคยไป เราต้องทานอาหาร ที่เราไม่เคยทาน เช่นที่เป็นอาหารอินเดียเราจะนึกถึงอะไร เราจะนึกถึงเครื่องเทศ เราจะนึกถึงกลิ่นฉุน แต่ หลายคนเครื่องเทศกลิ่นฉุน แค่นี้ก็จะปฏิเสธแล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราไม่เคยกิน แต่เรารู้ว่าอาหารอินเดียคนเขาเล่ามา ว่า มันมีกลิ่นฉุน มันมีเครื่องเทศเยอะ มันไม่เหมาะสมกับเรา แสดงว่าเราตัดสิน อาหารประเภทนั้นจากการรับรู้ของเราผ่านอะไร จากการรับรู้ของเราผ่านตาที่เราเคยมองเห็นผ่านหูที่เราเคยได้ยิน แต่ลิ้นของเรายังไม่เคยสัมผัสหรือว่ารับรสเลย เราก็ตัดสินไปแล้ว แสดงว่า การรับรู้ของเรามีผลต่อชีวิตของเรา 100% จริงหรือไม่ การรับรู้ของเรามีผลต่อชีวิตของเรา 100% จริงหรือไม่ การรับรู้อีกหนึ่งช่องทางก็คือ สื่อที่เราเสพละคร เพลง หนังต่างๆที่เราเสพ ตัวอย่างที่ยกได้ง่ายที่สุดก็คือ <laughs> อันนี้ไม่ได้บูลลี่เนาะถ้าสมมุติว่าโบวี่เป็นเมียน้อย แล้วเพื่อนของโบวี่ก็เป็นเมียน้อยเหมือนกัน ถามว่า โบวี่จะสามารถปรึกษาเพื่อนคนนี้ได้ไหมว่าเฮ้ยแกฉันไม่อยากจะเป็นเมียน้อยแล้วฉันอยากจะออกจากวงจรนี้ เพื่อนที่เป็นเมียน้อยก็มีประสบการณ์เดียวกัน มีประสบการณ์เดียวกันถามว่าอันนี้ขออภัยนะไม่ได้บูลลี่ใครนะคะแค่ยกตัวอย่างให้ ถามว่า เขาจะสามารถให้คำแนะนำเราได้ไหม ทั้งที่เขาและเรามีประสบการณ์เดียวกัน กระบวนการของทำงานของจิตสำนึกอีกอันนึงที่อยากจะยกตัวอย่าง เวลาเราเดินทางไปในที่ที่เราไม่เคยไป ข้อมูลในสมองของเราก็คือจะมีคำถามมากมายป้อนเข้ามาซึ่งคำถามส่วนใหญ่ ก็จะเป็นคำถามว่าฉันจะหลงทางไหมนะ ฉันจะไปทางไหนนะ ฉันจะไปเจออะไรบ้างนะฉันจะเดินทางด้วยวิธีไหน แต่สมมุติว่าเป็นเส้นทางที่เราเคยเดินทางไปทุกวันเช่น นักเรียนเดินทางไปโรงเรียนหรือ เดินทางไปทำงาน เดินทางไปทำงานทุกๆวัน ถามว่าเรามีความกังวลนั้นเกิดขึ้นไหม ไม่เลยเราแค่เตรียมตัวสตาร์ทรถแล้วก็ขับไปเป็นแบบอัตโนมัติ มาดูสดครั้งที่สองคุณใหม่น่ารักมากขอบคุณค่ะ เพราะว่าการกระทำนั้น มันเกิดการกระทำซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆเช่น คุณตั้งเป้าเอาไว้ว่าคุณจะออกกำลังกายหลังจากที่ตื่นนอน วันละ10นาที3วันแรกผ่านไปมันอาจจะยังมีไฟอยู่แต่วันที่4วันที่5วันที่6มันจะเริ่มรู้สึกว่า เฮ้ย วันนี้ขี้เกียจออกกำลังกายพักไว้ก่อน หรือบางคนบอกว่าโอ๊ยวันนี้ปวดเนื้อเมื่อยตัวหลังจากที่ออกกำลังกายมาแล้ว 3-4 วันพักไว้ก่อน ไฟเป็นบ้าง แสดงว่าจิตสำนึกเขารับรู้ว่าการออกกำลังกายมันทำให้ปวดเมื่อยมันทำให้เมื่อยล้า มันทำให้ร่างกายตึงเครียดไปหมด มันไม่ส่งผลดีต่อร่างกาย สมองจะเรคคอร์ดข้อมูลนั้นเอาไว้ว่ามันไม่ส่งผลดีต่อร่างกายและเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคิดว่าจะออกกำลังกายอีกครั้งหนึ่ง มันจะส่งความรู้สึกเก่าที่คุณบอกว่ามันเหนื่อยมันปวดมันเมื่อย สรุปจบที่ไม่ออกดีกว่ากำลังกาย แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณบอกกับตัวเองว่า ฉันเลือก ฉันเลือกที่จะออกกำลังกายทุกๆวัน ฉันเลือก เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณบอกว่าฉันเลือกแล้วก็จุดๆๆตามท้ายเช่น ฉันเลือก ที่จะออกกำลังกายทุกๆวัน และมันจะทำให้ร่างกายของฉันแข็งแรง ชัดเจนไปเลยค่ะว่าฉันเลือกแล้ว ดึงข้อดีของการกระทำนั้นมาบอกตอกย้ำกับจิตสำนึกให้เขารับรู้ว่าการกระทำที่เรากำลังทำแม้ระยะสั้นมันจะยังไม่ส่งผลเช่นการออกกำลังกาย แต่ระยะยาวมันจะทำให้ฉันสุขภาพแข็งแรง จิตสำนึกก็คือมันจะเรคคอร์ดลงไปในสมองของเรา ฉันเลือก เมื่อไหร่ก็ตามที่เราบอกว่าฉันเลือก อำนาจอยู่ที่ใครคะ อำนาจอยู่ที่เรา และต้องบอกสมองเราด้วยว่า สิ่งที่เราเลือก มันคือสิ่งที่ดี มันคือสิ่งที่ดี นะคะ ให้ปักธงไปเลยเมื่อกี้ที่เราพูดถึงการออกกำลังกาย ฉันเลือก อำนาจอยู่ที่ตัวฉัน และฉันเลือก สิ่งที่ฉันเลือกคือสิ่งที่ดี ดียังไงบอกสมองของเราไปเลยนะคะ สมองของเราต้องการ ความชัดเจน ที่เป็นพลังงานด้านบวก นะคะ ความชัดเจนหมายความว่าสมองไม่เคยรับรู้มาก่อน เราไม่เคยออกกำลังกาย สมองไม่เคยรู้ว่าออกกำลังกายแล้วผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง การทำงานกับจิตสำนึกสำคัญมาก กลับมาที่แล้วทำยังไง ทำยังไงให้เรา เชื่อจนกลายเป็นความจริง โดยไม่ต้องใช้จิตสำนึกอีกต่อไป ว่า เรา มีจิตวิญญาณที่สูงส่งที่อยู่ในตัวเรา เราจะเชื่อได้ยังไง ในเมื่อตั้งแต่ที่เราเกิดมาเราใช้จิตสำนึกทั้งหมด ในการดำเนินชีวิตของเรา และเราก็รู้แค่ว่าเนี่ยเราอะมีแค่นี้ เราไม่เคยรับรู้เลยว่า นอกเหนือจากสิ่งที่เรามองเห็น สิ่งที่เราได้ยิน สิ่งที่เราได้ริมรสได้สัมผัสมันมีอะไรอยู่บ้าง นะคะ การที่จะให้จิตสำนึก หรือสมองของเราอะเชื่อได้ 100% จนกลายเป็นความจริง เมื่อไหร่ก็ตาม ที่มันกลายเป็นความจริง คุณจะไม่ต้องใช้ความเชื่ออีกต่อไป ในระหว่างทางที่คุณเดินทางด้วยความเชื่อ คุณต้องสร้าง หลักฐาน สร้างหลักฐานที่มันจับต้องได้ ให้กับจิตสำนึกของคุณว่าเนี่ย จิตวิญญาณมันมีอยู่จริง การสร้างหลักฐานที่ง่ายที่สุด คือการเขียนมันออกมา มันคือสิ่งที่เรียบง่ายที่สุดและมันทรงพลังที่สุด และ คนส่วนใหญ่มองข้าม คนส่วนใหญ่มักจะมองหา เครื่องมือ มักจะมองหาอุปกรณ์ มักจะมองหาความมหัศจรรย์ หลายคนที่ฟังมาในที่นี้อาจจะแบบเฮ้ย กูฟังมาตั้งนานมึงบอกว่าการเขียน ใช่ค่ะ คนมักจะชอบฟังคือคนส่วนใหญ่แม้กระทั่งโบวี่เองนะมักจะชอบฟังว่า ฉันไปตรงนั้นแล้วฉันมีแสงแบบนี้ฉันไปเจอความมหัศจรรย์แบบนี้เธอต้องทำขั้นตอน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เธอถึงจะเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณได้เธอจะต้องมี อุปกรณ์แบบนี้เพื่อที่จะเป็นสื่อกลางในการสื่อสารกับจิตวิญญาณ คนส่วนใหญ่ ชอบฟังอะไรที่มันดูอลังการ มันดูแบบว่า มันดูมหัศจรรย์ ทุกคนรู้ไหมว่า คุณทุกคนเพื่อนๆทุกคน คือความมหัศจรรย์อยู่แล้วค่ะ คือความมหัศจรรย์อยู่แล้ว และอยากจะบอกว่า สิ่งที่เราชอบฟังความมหัศจรรย์ เราชอบฟังความอลังการ นั่นคือกระจกสะท้อนว่า สิ่งที่เธอชอบมันคือตัวตนของเธอ ความมหัศจรรย์ที่เธอพบเจอมันคือตัวตนของเธอ เหตุการณ์ทุกเหตุการณ์ บุคคลทุกคน ที่เราเดินผ่านที่เราพบเจอ ล้วนแล้วแต่ เป็นกระจกให้เราทั้งสิ้น ล้วนแล้วแต่เป็นกระจกให้เราทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นกลับมาที่การเขียน นะคะโบวี่เนี่ย เป็นมนุษย์ที่ พกสมุดตลอดเวลา พกสมุดตลอดเวลานี่ค่ะอันนี้เพิ่งเปิดใหม่เนาะ ก็จะเขียนทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในนี้นะคะมีเล่มเล็กด้วยนะเล่มเล็กเล่มเท่านี้ในกระเป๋า นะคะเราเขียนเพื่ออะไร เมื่อกี้โบวี่บอกว่า จิตสำนึก รับรู้ผ่านอะไร ผ่านมือสัมผัสผ่านการสัมผัส ผ่านหูที่ได้ยินผ่านตาที่มองเห็นผ่านจมูก ที่ดมกลิ่นรับ ผ่านปาก เอ่ยออกเสียงลิ้นที่รับรส การที่เราเขียน มือของเราได้สัมผัสกับปากกา ปากของเราตาของเรามองเห็นสิ่งที่เราเขียน นี่คือการสร้างหลักฐานผ่านการมองเห็นผ่านมือของเราที่เขียน โบวี่จะไม่ใช่แค่เขียนมันออกมาอย่างเดียวโบวี่จะอ่านด้วย โบวี่จะอ่านด้วย เขียนเสร็จแล้วอ่านให้ปากของเราได้รับรู้ว่าเรา รับรู้สิ่งนี้มา หูของเราก็ได้ยินเสียงที่เราได้อ่าน หลายคนจะถามว่าแล้วฉันจะเริ่มต้น สร้างหลักฐาน ขึ้นมาได้ยังไง สิ่งแรกเลยที่โบวี่ทำคือ โบวี่เขียนเล่าความฝันของตัวเอง นะคะสมมุติว่าเมื่อคืนฝัน แล้วจำได้ โบวี่จะเขียนและเล่าความฝันของตัวเอง เหมือนเป็นไดอารี่เล่าความฝัน แล้วก็เล่า ประสบการณ์ในชีวิตประจำวัน ของตัวเอง ให้ตัวเองฟัง <laughs> ของตัวเองให้ตัวเองฟังหลักฐานที่โบวี่สร้างขึ้นมา หลักฐานที่โบวี่สร้างขึ้นมาเพื่อ ที่จะเป็นหลักฐานให้กับตัวเองและหลักฐานชิ้นนี้จะสร้างประโยชน์ ให้กับคนที่ เริ่มต้น ที่จะศึกษาด้านจิตวิญญาณ รู้แล้วว่ามีคำว่าจิตวิญญาณอยู่สิ่งนี้ก็เกิดจากการเขียนเหมือนกันคือหนังสือเล่มนี้จะมาเป็นเซตอันนี้เป็นหนังสือแล้วก็เป็น workbook workbook ก็คือจะเป็นเขียนมหัศจรรย์แห่งการขอบคุณ และมหัศจรรย์แห่งความรัก ทำไมเราต้องขอบคุณ ทำไมเราต้องแสดงออกถึงความรัก เพราะว่า ชีวิตของมนุษย์นะคะ เกิด มาบนโลกใบนี้เพื่อที่จะค้นพบตัวเอง เราคือความมหัศจรรย์เพราะฉะนั้นการสร้างความมหัศจรรย์ที่ง่ายที่สุด คือการขอบคุณและการบอกรัก และหนังสือเล่มนี้อันนี้ปกหน้าแล้วอันนี้ปกหลัง ในเซตจะมี ปากกาสี แล้วก็จะมีสีไม้ให้นะคะ สิ่งนี้จะสร้างหลักฐานว่าคุณคือความมหัศจรรย์บนโลกใบนี้ workbook เป็นหน้าโล่งๆเปล่าๆมีแค่เส้นนะคะทุกอย่างมีที่มาซึ่ง workbook อันนี้เรา จะมาร่วมสร้างมหัศจรรย์ด้วยกันผ่านAcademy อ้อมกอดจิตวิญญาณ สิ่งนี้เป็นการสร้างหลักฐานให้กับจิตสำนึกของโบวี่ว่า จิตวิญญาณของโบวี่สื่อสารข้อมูลชิ้นนี้ ผ่านโบวี่ แล้วโบวี่ทำการเอามันออกมา ถ่ายทอดเป็นข้อมูล ถ่ายทอดเป็นเวิร์กช็อป และ โบวี่ไม่ได้เพียงแค่สร้างหลักฐานให้กับตัวเอง ทุกคนที่ได้รับหรือซื้อเครื่องมือเซตนี้ไป เขาจะได้สร้างหลักฐานให้กับตัวเอง เป็นการ confirm จิตสำนึกของตัวคุณเองว่า คุณสามารถเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณภายในของคุณได้ workbook อันนี้เราจะมีกิจกรรมต่อเนื่อง 90 วันอย่างต่อเนื่องนะคะ มันจะทำให้ค่อยๆเกิดความจริงใหม่ขึ้นมา ความจริงใหม่จะค่อยๆปรากฏปรากฏปรากฏใหม่ขึ้นมา กลายเป็นหลักฐาน และสิ่งเหล่านั้นจะกลายเป็นความจริงที่จะนำพาคุณไปสู่เส้นทางของจิตวิญญาณ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราพูดว่าจิตวิญญาณ จิตสำนึกไม่เคยรับรู้มาก่อนว่าจิตวิญญาณคืออะไร เพราะฉะนั้นเราจะต้องสร้างสิ่งที่มันมองเห็นได้ ที่จับต้องได้ ที่หูได้ยิน ที่รับรู้ได้ ให้กับจิตสำนึกของเรา ตอกย้ำ ตอกย้ำไปเรื่อยๆ เพื่อให้เกิดการรับรู้และกลายเป็นความจริงในที่สุด อยากจะบอกว่าถ้าคุณปรารถนาถึงมัน ปรารถนาถึงมัน ขอให้อธิษฐานว่า หากฉันคู่ควรที่จะเติบโตด้านจิตวิญญาณ ฉันปรารถนาที่จะได้รับสิ่งนี้เพื่อเติบโตด้านจิตวิญญาณ ยังไม่ต้องตัดสินใจซื้อ ขอให้อธิษฐาน เมื่อไหร่ก็ตามที่เราปรารถนาถึงสิ่งไหนนะคะ โบวี่พูดมาตลอดว่าโบวี่ทำภารกิจเนี่ย โบวี่ทำเพื่อจักรวาล เพราะฉะนั้นจักรวาลจะให้ของขวัญโบวี่ผ่านคนที่ซื้อเซตนี้ จักรวาลจะจ่ายให้กับโบวี่ผ่านคนที่ซื้อเซตนี้ เพราะฉะนั้นจักรวาลก็จะให้ของขวัญคุณ โดยให้คุณได้รับเซตนี้ และของขวัญนั้นก็เป็นการจ่ายให้กับโบวี่เช่นเดียวกัน ไม่มีอะไรบังเอิญที่คุณได้ยินคำไหนแล้วมันรู้สึกทัชที่หัวใจ คุณได้มาฟังไลฟ์นี้ คุณได้มาเจอเพจนี้ โบวี่บอกเสมอว่า ไม่ว่าการเติบโตของจิตวิญญาณของโบวี่จะเติบโตด้วยวิธีไหน โบวี่จะถ่ายทอดสิ่งนั้นอย่างตรงไปตรงมา และโบวี่ปรารถนาว่าโบวี่จะไม่ใช้เครื่องมือเป็นตัวกลาง เพราะความจริงของเราคือเมื่อจิตวิญญาณอยู่ในตัวเราแล้ว เราจะต้องสามารถเชื่อมต่อได้และได้ทันที เมื่อเราปรารถนา และโบวี่ตั้งจิตไว้แล้วว่าเราจะสามารถเชื่อมต่อได้ทันทีและตลอดเวลา เพราะเราเป็นหนึ่งเดียวกัน มนุษย์ทุกคน ต้องหวนกลับมาจดจำตัวเองให้ได้ กลับมาเชื่อมต่อกับตัวตนสูงส่งภายในกับตัวของตัวเอง กับจิตวิญญาณของตัวเอง เมื่อเชื่อมต่อได้แล้วสร้างหลักฐานขึ้นมา สร้างหลักฐานขึ้นมา ไม่ว่าหลักฐานนั้นจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ มันคือการจงใจสร้างจากตัวคุณเอง เพื่อให้จิตวิญญาณกลายเป็นความจริงสำหรับเราทุกคน เมื่อเราประจักษ์ได้ด้วยตัวเอง และมันกลายเป็นความจริงสำหรับเราแล้วอะค่ะ เราจะไม่ต้องใช้ชีวิตผ่านความเชื่อ ผ่านเงื่อนไขของคนอื่น ของสังคม ของวัฒนธรรมอีกต่อไป เราจะมีชุดความจริงที่มันเป็นสัจธรรม และสิ่งที่สำคัญคือ คุณจะไม่มีความกลัวหลงเหลืออีกต่อไป คุณจะไม่ได้ใช้ชีวิตบนความขาดแคลนอีกต่อไป ปรารถนาที่จะให้ทุกคนนะคะ ได้รับรู้ ได้เข้าถึงจิตวิญญาณแก่นแท้ของตัวเอง ไม่ว่าจะฟังจากใครก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่ แต่ปรารถนาให้เส้นทางนั้น มันเป็นเส้นทางที่คุณจะตื่นรู้จากจิตวิญญาณได้อย่างแท้จริง และจะบอกว่าสำหรับใครที่เรียกตัวเองว่าตื่นรู้เบิกบาน แล้วคุณหยุดการกระทำต่างๆ เช่นบอกรักขอบคุณชื่นชม เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณหยุด นั่นหมายความว่าการเติบโตของคุณ การวิวัฒน์จิตวิญญาณของคุณก็จะหยุดลงเช่นเดียวกัน สำหรับความจริงของโบวี่เนาะ การเติบโตด้านจิตวิญญาณ และการวิวัฒน์ตัวเองให้สูงขึ้นอยู่เสมอๆ เราจะต้องทำไปตลอดชีวิต ไปตลอด ตราบเท่าที่เรามีชีวิตอยู่ นี่คือคำที่โบวี่พูดมาตลอดเกือบทุกไลฟ์นะคะเพราะโบวี่ไม่อยากให้คุณแบบเชื่อมต่อแบบติดติดดับดับเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวสุข คือความทุกข์มันยังมีอยู่ แต่เราจะรับมือกับมัน อย่างผู้ที่ตื่นรู้ มันจะเบิกบานได้ทุกสถานการณ์ ขอให้เช็คกับตัวเองว่าวันนี้ ฉันยังรู้สึกขาดแคลนอยู่หรือเปล่า ฉันยังรู้สึกมีความทุกข์อยู่หรือเปล่า ถ้าฉันยังมีความรู้สึกขาดแคลน ถ้าฉันยังรู้สึกทุกข์ ฉันจะจัดการกับมันยังไง ถ้าคุณจัดการมันไม่ได้ คุณจำเป็น จะต้องมีวิธีการ ที่เข้าไปจัดการกับความทุกข์นั้น เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเก็บสะสมพลังงาน ความขาดแคลน ความทุกข์นั้นนะคะ มันก็กลายเป็นหลักฐานเหมือนกัน มันก็กลายเป็นการสร้างหลักฐานให้กับตัวเองเหมือนกัน แล้วคุณจะแบบว่า มันจะขึ้นมาได้ยาก มันเหมือนมันจมลงไปในบ่อโคลนน่ะที่มันลึกลงลึกลงลึกลง แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราสร้างหลักฐานที่มันเป็นพลังงานบวก มันจะค่อยๆดึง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 เราขึ้นมานะคะ แต่ละคนจะขึ้นเร็วขึ้นช้า ก็ถือว่าได้ขึ้น และก็ขอให้ได้ยกระดับพลังงานของตัวเองขึ้นทันเวลา ทันเวลาที่โลกใบนี้จะยกระดับพลังงานของตัวเองขึ้น เพราะถ้าไม่ทัน คุณจะเป็นแค่ขยะ ทางจิตวิญญาณที่ถูกฝังกลบ ไปกับพลังงานระดับต่ำ ขยะทางจิตวิญญาณ เดี๋ยววันหลังมาขยายข้อนี้เนาะ ขยะทางจิตวิญญาณคือจิตวิญญาณที่สะสมพลังงานลบ จนอยู่ในระดับต่ำ ที่มันสร้างผลกระทบเชิงลบ ให้กับโลก ปรารถนาละกัน ว่าทุกคนจะได้ข้อมูลดีๆนี้เอาไปต่อยอดไปสร้างหลักฐานให้กับตัวเอง ไปเขียนเถอะ มันคือวิธีที่ สามารถทำได้ด้วยตัวเอง โดยไม่ต้องพึ่งพา คนอื่น คุณสามารถพึ่งพาตัวเองได้อย่าง 100% นะคะ โอเค วันนี้ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ กดแชร์ และก็กดติดตามเพจไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาไลฟ์วันไหนจะได้รับการแจ้งเตือนด้วย และหากข้อมูลนี้เป็นประโยชน์กดไลค์กดแชร์ให้ เพื่อนมนุษย์ของเราได้รับรู้ข้อมูล และให้เขาได้มีโอกาสได้รู้ว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่มนุษย์ทุกคน บนโลกใบนี้จะต้องลงมือทำด้วยตัวเอง และสิ่งที่เป็นพลังงานบวกที่สุดคือเราทำไปด้วยกัน และเพจนี้นะคะจะ เดินทางด้านจิตวิญญาณ และปรารถนาที่ จะให้พวกเราเดินทางไปด้วยกัน สิ่งที่โบวี่ทำโบวี่ทำคนเดียวไม่ได้ โบวี่จะต้องได้รับการสนับสนุนจากทุกคนโดยการแชร์ไลฟ์นี้ออกไป โดยการ คอมเมนต์มาพูดคุยกัน นะคะ การคอมเมนต์มันจะช่วยให้การรับรู้มันเพิ่มมากขึ้น การแชร์มันช่วยให้การสร้างแรงกระเพื่อมที่มันสูงมากขึ้นนะคะ ก็เปรียบเสมือนว่าทุกคนได้ร่วมทำภารกิจ จุดไฟแสงสว่างแห่งการตื่นรู้บนโลกใบนี้ไปด้วยกัน ขอบคุณทุกคนมากที่มาร่วม ทำภารกิจนี้ไปด้วยกัน และสิ่งที่สำคัญคืออย่าลืมยกระดับพลังงานของตัวเองให้สูงขึ้นอยู่ตลอดเวลา และอย่าลืมสร้างหลักฐานแห่งการตื่นรู้ให้กับตัวเองอย่างสม่ำเสมอ นะคะ